สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาณินีศูนย์กลาง ตำแหน่งครูโรงเรียนสังขะ สหวิทยาเขต 8 ศรีนครอาจจะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา สุรินทร์ ออกมานำเสนอ Best Practice ด้านวิชาการ ประเภท การออกแบบหน่วยและแผนการจัดการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษา ชื่อวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การออกแบบหน่วยและแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ 5E เรื่อง พระบรมราชานุสาวรีย์น่ารู้ ผ่านการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC 1. ความสำคัญของวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 กำหนดให้การศึกษาหมายถึงกระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคล สังคม โดยการถ่ายทอดความรู้ การฝึก การอบรม และการสืบสานทางวัฒนธรรม ในหมวดที่ 4 แนวการจัดการศึกษากำหนดให้การศึกษาต้องยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความรู้ความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ ถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด ดังนั้นครูทุกคนจึงมีความจำเป็นที่จะต้องแสวงหาวิธีการที่จะช่วยให้นักเรียนทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติดังกล่าว ทั้งนี้ในศตวรรษที่ 21 เป็นยุคของการข้อมูลข่าวสารและการเปลี่ยนแปลง มีการสื่อสารที่ไร้พรมแดน สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลา ส่งผลให้ผู้เรียนจำเป็นต้องมีความสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นครูจึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนรู้จากบทบาทผู้ถ่ายทอด ปรับเปลี่ยนเป็นบทบาทผู้ชี้แนะวิธีการค้นคว้า เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สามารถแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง จึงจนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย จากความเป็นมาดังกล่าว ข้าพเจ้าและทีมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน เป็นวิธีการที่จะช่วยให้นักเรียนบรรลุวัตถุประสงค์ในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ได้ เนื่องจากเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ชัดเจน นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติสืบเสาะด้วยตนเอง ได้นำความรู้ที่เกิดขึ้นไปปรับประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่น หรือสถานการณ์อื่น รวมถึงสามารถนำไปพัฒนาศักยภาพของครูได้อีกด้วย 2. วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถแสวงหาความรู้และจัดระบบการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนสังขะจำนวนร้อยละ 80 สามารถวิเคราะห์เรื่องพระบรมราชานุสาวรีย์น่ารู้ผ่านเกณฑ์ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนสังขะ มีความสามารถในการแสวงหาความรู้และจัดระบบการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง 3. ขั้นตอนการดำเนินงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ออกแบบการใช้ Best Practice แบบ Plan Do Check และ Act ในเรื่องของ Plan ครูผู้สอนในรายวิชา วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนและปัญหาการจัดการเรียนการสอนร่วมกับชุมชนแห่งการเรียนรู้ดำเนินการค้นพบปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน 2. Do ครูผู้สอนออกแบบหน่วยการเรียนรู้และแผนการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ 5E เรื่องพระบรมราชานุสาวรีย์น่ารู้ ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรขั้นพื้นฐาน หลักสูตรสถานศึกษา จัดทำคำอธิบายโครงสร้างรายวิชา ออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัด และกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ รวมถึงจัดทำแผนการเรียนรู้ 3. เช็ค เป็นการนำเสนอหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ โดยผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC จากนั้นนำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านการชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนกับนักเรียน 4. Action ครูผู้สอนร่วมสะท้อนผลการจัดทำแผนการเรียนรู้ ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ 5E เรื่องพระบรมราชานุสาวรีย์น่ารู้หลังการใช้แผน ประเมินการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ 5E เรื่องพระบรมราชานุสาวรีย์ร่วมกับชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC 4. ผลการดำเนินงานหรือประโยชน์ที่ได้รับ เกิดกับผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน100%สามารถวิเคราะห์เรื่องพระบรมราชานุสาวรีย์ได้ผ่านเกณฑ์ และสามารถในการแสวงหาความรู้และจัดระบบการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง กล่าวคือนักเรียนเรียนวิชาประวัติศาสตร์ไทย ด้วยบรรยากาศที่มีความสุข สนุกสนาน และตื่นเต้น เกิดการเรียนรู้แบบนำตนเอง 4.2 ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา โรงเรียนมีบุคลากรที่สามารถสร้างและพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม ทำให้นักเรียนติดศูนย์รมศ วิชาประวัติศาสตร์น้อยกว่า3%ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด 4.3 ผลที่เกิดกับชุมชน ทักษะการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง เปรียบเสมือนเครื่องมือที่ช่วยให้เกิดการพัฒนาตนเอง เมื่อผู้เรียนมีทักษะการแสวงหาความรู้ และจัดระบบการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง จะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม 4.4 ประโยชน์ที่ได้รับ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะการแสวงหาความรู้และจัดการการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์มากขึ้น และได้เกิดโอกาสการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างองค์กรและนอกองค์กร เพื่อพัฒนาทักษะทางวิชาชีพครูก่อให้เกิดการพัฒนาการเรียนการสอนในอนาคต 5. ปัจจัยความสำเร็จ คณะครูผู้บริหารได้ให้การสนับสนุนในการนิเทศติดตามการจัดชั้นเรียน ผู้สอนให้ความสำคัญในการจัดการชั้นเรียนเชิงบวก จัดบรรยากาศในการเรียนให้เกิดความสนุกสนาน เพื่อสร้างเจตคติที่ดีให้เกิดขึ้นกับวิชาชีพ ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนมีความใฝ่รู้และความมุ่งมั่นในการทำงาน 6. บทเรียนที่ได้รับ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเกิดการพัฒนา ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ที่มากยิ่งขึ้น นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น การเผยแพร่ เผยแพร่ผ่านคลิปผ่านการเรียนรู้ เผยแพร่คลิปการจัดการเรียนการสอนผ่าน YouTube เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 การได้รับการยอมรับ นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้แบบ 5E ได้รับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านชุมชนทางวิชาชีพ PLC ได้รับการยอมรับจากคุณครูผู้สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ผลงานและรางวัลที่ได้รับ จากการนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ 5E ไปใช้ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัล Model Teacher จากคุรุสภาเมื่อปีพุทธศักราช 2563 ครูผู้สอนดีระดับ Smart Teacher จากสพมสุรินทร์ในภาคเรียนที่ 1 ปี 2563 2565 และ 2566 และ 2567 อย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ สวัสดีค่ะ